สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมี LifeStyles by สุรินทร์นะคะเราพาทุกคนทุกท่านนะคะมาตลาดสดสุรินทร์ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็ รอบเช้านะคะทุกคนมาชม ข้าวของตลาดในยามเช้ากันนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะพี่นะ ของช่วงเช้าก็จะเยอะนะคะ เยอะทั้ง ของป่าผักป่าผักบ้านธรรมชาตินะคะ จะมีหอยจุ๊บหอยนาไก่บ้านนะทุกคน มีปูอยู่นะคะ ปูสดเอามาขาย ของในรอบเช้าก็จะมี เยอะเลยนะเยอะให้เลือกมากมายเลยนะคะทุกคนในตลาดสดสุรินทร์ แม่ค้าขายผักพื้นบ้านนะคะตอนนี้เจ็ดนาฬิกาเศษๆนะคะทุกคนเจ็ดนาฬิกาเศษๆแล้ว ตรงนี้ก็จะมีของขายส่งนะคะ ขายส่ง ฝั่งนี้ โอ้สมอมาแล้วนะทุกคน สมอเริ่มออกแล้วนะ สมอ
น้อย สู้เขา
สมอเริ่มมาแล้วนะทุกคนยังไงคะ
หมอโลสี่สิบค่ะไปถุงถุงละสิบบาท
ถุงละสิบบาท นี่นะทุกคนมีสมอด้วยไงซี มาเดินก่อนนะคะ โอ้ มีเห็ดด้วย เอาไปกินหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวหนู มันจะกินหรือเปล่าลูกเนี่ย ให้คนกินช่วยหนูด้วยแหละ สมอผักป่าซื้อสมอด้วยนะทุกคน เนี่ย ตลาดยามเช้า อันนี้ก็จะผักกำละห้าบาทนะคะ มีอะไรบ้างวันนี้
ห้ากะเพราด้วย
อืม อันนี้ผักพื้นบ้านผักป่ากำละห้าบาททุกคน
ผักห้าบาท
อันนี้มี
ยายนอนตะลือเติง มาหลับตรงช่วงตีสอง
อืม ผัก เอาไปขัวใส่กบ ผักหนอกบัวบุกนะคะทุกคน ผักกำละ ผักบุ้งก็ห้าบาทป่ะยาย
ห้าบาททุกอย่าง
ห้าบาททุกอย่าง
อะไรดีเอ่ยห้าบาทห้าบาท ยายก็ห้าบาท ห้าบาทแม่งลาคุณ พอดีบ่
เขียดฟันกินไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวเราเดินต่อนะทุกคน ขิงมาเยอะเลย แต่ไม่มีฟันกินนะไม่มีฟัน นี่คือบรรยากาศตลาดสุรินทร์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ตลาดสุรินทร์นะ นี่จะถุงใหญ่อะ ไปเดี๋ยวเราเดินต่อค่ะทุกคนเราเดินต่อฝั่งโน้นไปดูฝั่งปลาสิ มีอะไรบ้าง มีอาหารทอดนะทุกคน อาหาร ข้าวตรงตรงนี้ หมู ข้าวขนม พื้นเท่าไหร่กันนะ
ตัวไหนครับ
ผักก็นุ่งพื้นจากบาท
พวกนี้พื้นละร้อยแม่ตัวนั้นสองร้อย
อ๋อครับผม ไปเราเดินต่อทุกคน ผักป่าธรรมชาติ อ๋อวันนี้มีกุ้งมาด้วยเหลือแค่นี้ โอ้ยมาไม่ทันสายโคตร นะคะทุกคนมาไม่ทัน นี่คือบรรยากาศตลาดนะคะทุกคนเจ็ดโมงแล้วนะ เจ็ดโมงก็จะสายหน่อย อืม บรรยากาศตลาดนะ โอ้โหเยอะมาก อืม
นี่ ห้าบาท
เอานะคะทุกคนผักถูกมากนะคะสวัสดีตัวเอง เป็นไงบ้าง
เงียบค่ะ
เงียบ สู้สู้สู้ นะคะบรรยากาศตลาดนะคะทุกคนตลาดสดสุรินทร์ในช่วงเจ็ดโมงนะคะ เก็บบรรยากาศสดๆฝั่งนี้จะเป็นผลไม้อาหารนะคะเขาจะเดินเพราะว่าวันนี้เป็นวัน วันทำงานอยู่นะคะวันพุธเนาะ เพราะว่าเป็นวันราชการก็จะเงียบอยู่นะคะในช่วงเช้านะคะทุกคน อะไรคะเนี่ย ปลา คือเหลืออยู่สองคนมัน แม่ยายคือบ่เห็น สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยายแกไม่ได้มาบ่
ไปงานศพอุบล
บ่
ญาติพี่น้องวันเกิด
แกเสีย อ๋อเหรอคะ
วันเกิด
อันนี้เป็นอันนี้ปลาสลิดใช่ไหม ปลาสลิดดำ ได้ของไม่เยอะบ่ ฟิว
ไอ้ของฉันนี่หนู
อืมอู้มะนาวเต็มบ้านเลย โอ้ ถ้วยละสิบบาทเนาะเยอะจนอ่ะกินเมื่อไหร่จะหมด โอ้ เยอะเลยนะทุกคนนี่อันนี้เป็นปลาเนื้ออ่อนมาอยู่ตรงนี้เหรอ อืม ปลาเนื้ออ่อน น้องเขามีปลาเนื้ออ่อนมาอยู่ฝั่งนี้นะตอนกลางวันก็จะไปอยู่ฝั่งโน้นนะทุกคน อันนี้เป็นปลาขาวก้าง น้องเขา ดูนะคะทุกคนเนาะ หนังวัวก็มีนะคะ <laughs> อ่า บรรยากาศตลาดนะคะทุกคนตลาดสดสุรินทร์นะคะในรอบเช้าก็จะประมาณนี้นะคะ คนก็คึกคัก ตามจุดต่างๆกล้วยนะคะ กล้วยไข่ <laughs> ไข่ก็มีนะ ใส่ชามขายเลยตัวนี่ ของป่านะคะอันนี้ยายก็จะขายสายบัวอยู่ตรงจุดนี้นะคะ สายบัวสายบัว
เดี๋ยวเมื่อวาน บอกว่านี่หรอ ยังไม่บอกเลย
อืม <laughs> ข้าวโพด ข้าวเม่าทอดนะคะ เอาถุงหนึ่งคณะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ค่ะคือบรรยากาศตลาดสุรินทร์นะคะตลาดสดสุรินทร์ในรอบเช้าโอเห็ดมาวาง เห็ดมาวางอยู่ตรงนี้นะทุกคน เห็ดละโงกนะคะ
เจริญแล้วมันเบื่อ
มีเป็ดมีไก่นะทุกคน ฝั่งนี้นะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles by สุรินทร์ก็พาเก็บบรรยากาศตลาดสดสุรินทร์ นะคะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรอบเช้านะคะ ของถูกๆทั้งนั้นเลยอู้มีเห็ดเนาะ ของเท่าไรละยายเห็ดเจ้า
ถุงละสองร้อยจ้า
สองร้อยนะคะ
ห้าร้อยสี่สิบห้านี่หลายเลยครับ
เจ็ดสิบนะคะครึ่งโลเหรอยาย
จ้า
ครึ่งโลเหรอ
จ้า
สองร้อยนะทุกคน นี่ปังแสงนะคะมีเห็ดมาขายเลยนะคะเป็นเห็ด ละโงกเห็ดไข่ นะคะและก็ปูนะคะ อ่างจำหน่ายอยู่ตรงจุดนี้นะคะทุกคน นี่นะคะก็ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะคะ
จ้า ชอบด่าอยู่เอง เลยได้อารึเลย
เราก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในวิดีโอนี้บ้างไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ